สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างการชั่งน้ำหนักวัตถุนะคะ เราไปที่ layer นะคะ แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นปุ่มค่ะ แล้วเราไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็ Import to Library ค่ะ แล้วเลือกรูปภาพที่เราจะเอามานะคะ แล้วก็กด Open ค่ะ แล้วไปที่ Library นะคะ เอารูปที่เราเลือกไว้นะคะ แล้วมาลดขนาดให้เท่ากับกระดาษที่เราเตรียมไว้นะคะ ได้ขนาดเท่าที่เราต้องการแล้วไปที่รูปภาพค่ะ เลือกเอากระต่ายมาใส่นะคะ อันแรกค่ะ รูปที่2ก็คือผึ้งนะคะ เราจะเอาผึ้งมาใส่ตรงกลางค่ะ และปรับขนาดให้เท่ากันนะคะ แล้วเอารูปที่3มาค่ะ นั่นก็คือแกะนะคะ แล้วปรับขนาดให้มันเท่ากันเหมือนกันค่ะ ต่อมาเราจะเอารูปกรอบข้อความมาใส่ตรงข้างบนนะคะ ใส่เสร็จแล้วเราไปที่ Toolbar ค่ะ แล้วพิมพ์คำว่าน้ำหนักนะคะ ปรับตัวหนังสือให้มาอยู่ในกรอบนะคะ ให้มันสวยงามค่ะ คลิกที่ Toolbar นะคะ แล้วให้มาอยู่ตรงกลางค่ะ แล้วไปเปลี่ยนตรง Tool เป็น Dynamic Text นะคะ แล้วไปที่ Render เลือกอันที่1ค่ะ แล้วเราจะได้เป็นจุดๆนะคะ ต่อมานะคะ เราจะไปที่กระต่ายค่ะ ไปตั้งชื่อให้มันว่า F1 นะคะ แล้วไปที่ผึ้งค่ะ ตั้งว่า F2 ค่ะ ไปที่แกะนะคะ ตั้งว่า F3 ค่ะ แล้วเราไปที่กล่องข้อความที่ว่างเปล่าของเรานะคะ แล้วคลิกค่ะ ตั้งว่า KK ค่ะ แล้วเราไปที่ layer เพิ่ม layer ค่ะ เปลี่ยน layer ที่2ว่า Action นะคะ จะเป็นการใส่โค้ดนะคะ เราไปเอาโค้ดที่เราบันทึกไว้มาคัดลอกแล้วก็กดคลิกขวาที่ Action ค่ะ แล้วเราก็ก๊อปวางค่ะ เราใส่โค้ดเสร็จแล้วเราสามารถรันดูได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวเลขขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ